สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับมุ้ยทางช่องบ้านสวนนิภาพรนะคะ มื้อนี้มี สิพามาเบิงลูกปูนะคะ อันนี้ เป็นลูกปู ที่ แม่ท้องแก่แล้วนะคะ บาดนี่ จะด้วยความเครียดบอหรือจังใดนี่นะคะ แม่ตายป้าลูก มุ้ยมาเห็นตอนที่ แม่มันตายแล้วลูกตายอยู่เยอะอยู่เยอะแล้วมันก็เลยเปิดเบิ่งว่าเอ้ากระปูมันตายไปจับเบิ่งปรากฏว่าลูกปูตายอยู่เยอะเยอะอยู่นะคะ ก็เลย เอา เนี่ยกะละมังหน่อยนะคะ มาแส่มาใส่นะคะ เพื่อจะให้ปูรอด ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะนี่ เบิ่งนะคะพี่น้อง ไตยุ่ยเยอะยุ่ยเยอะอยู่ บักหลายหนึ่งนะคะแม่หนึ่งโอ้ร้อยกว่าสองร้อยกูเด้อนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสียเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ อันนี้ลูกปูนะคะนี่ เพราะว่ามุยบ่ทันละเอาลงบ่อใหญ่นะคะ มุยบ่ทันละเอาลงบ่อใหญ่เพราะว่าย่านย่านตัวใหญ่มัน มันบ่ทันโดนตัวน้อยบ่ทันแข็งแรงย่านตัวใหญ่มันกินจังซี่นะคะ เพราะว่าการตอนนี้กำลังศึกษาไปพร้อมแล้วก็ลองเฮ็ดลองหยังไปพร้อมนะคะ จะเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนำนะคะ มือไตยุ่ยเยอะยุ่ยเยอะอยู่ อันนี้เอาลงไว้ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ดมีนาสองห้าหกสี่นี่มันขอดเลยเอาลงกระมังหน่อยนี่วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาสองห้าหกสี่นะคะ เบิ่งนะ มุยก็เป็นการเรียนรู้ไปนำนะคะ เพราะว่าเพิ่งหันมาเลี้ยงปูนาจั่งซี้ จะเอาไว้กินแน่งเสียนะคะ ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่เห็นบ่ ไตเยอะแยะเยอะลังหนึ่งแม่หนึ่งนะคะนี่ ลองเบิ่ง ส่วนอาหารมุยก็จะให้อาหารเป็นหัวอาหารเม็ดปลาดุกจังเสียนะคะ หัวอาหารปลาดุกนะคะ เม็ดเล็กนะคะ ก็จะตำตำให้มันละเอียดนะคะก็จะใส่ นี่นี่เบิ่งตัวที่แข็งแรงมันก็ไตนะคะแต่ว่าตัวที่ไม่แข็งแรงนี่เห็นขาวๆนี่ นี่ขาวๆตัวเนี้ยนะ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ เห็นไหม มันก็จะตายนะ แต่เป็นตัวสีขาวๆที่บ่แข็งแรงหั่นล่ะ อ่า เพราะว่ามันอยู่ใต้ลุ่มๆท้องดี มันจะตายนะคะ มันไม่แข็งแรง โตที่แข็งแรงมันก็จะไตอยู่ อันนี้มุ้ยใส่ดอกแหนะคะ ดอกแหแน่แล้วก็เป็น ดอกดอกจอกนะคะดอกแหพันธุ์เกษตรสีแดงนะคะนี่ ถ้าถึงแดดมันก็จะเป็นสีแดงนะคะ แต่ถ้าว่ามันอยู่ห่มเนี่ยก็จะออกเขียวๆเป็นสีเขียวๆเข้มในสีนะ ดูดูทุกคน นี่ โอ้ยสุดยอดมากเลยค่ะ ลูกปูนานะคะ ถ้าใหญ่เบิดรุ่นนี่โอ้ย จะพยายามทำให้มันโตนะ <laughs> จะเลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิใหญ่นะคะ จะลองเบิ่งนะคะ เพราะว่ามุยกับท่านเคยเฮ็ดเบิ่งจักเทื่อ นี่เป็นครั้งแรกประสบการณ์แรกเลยนะคะ ที่จะทำมุยจะทำ นี่ นี่เป็นน้อง น้องปูขนาดเล็กนะคะ กะบ่ใหญ่ปานใดเป็นน้องน้อยๆนะคะ ส่วนตัวนี้ จะเป็นบ่อใหญ่ ที่มีส่วนรวมทั้งหอยทั้งอะไรอยู่เลยนะคะนี่ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นการอนุบาลลูกปูนานะคะ อนุบาลลูกปูนานะคะ สำหรับคลิปนี้มุ้ยขอจบเท่านี้นะคะ เดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งหยังกะ รอติดตามนะคะมื้อนี้เอา มาให้ชมลูกปูนานะคะ บ๊ายบาย